Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
ถ้าเธอเป๊ะฉันจะเป๊ะกว่า
The bird looked at the clock.
สวัสดีเช้าอันสดใสครับ ที่เรายังอยู่ สวัสดีครับ <laughs> ดูแลดีมากเลยเจ้าของรีสอร์ทที่นี่ ถืออะไรมาให้อีกแล้วเนี่ย
เอามะนาวค่ะ
อ๋อ
อันนี้ฝากไปให้เจ๊อ๊อด
อ่าครับขอบพระคุณมากครับ
เพราะว่าเขาทำของขาย
ครับ
และอันนี้ให้อาจารย์ค่ะ
ฮะ
หอมหอมค่ะมะนาวหอมผิวมากเลยค่ะ
อ๋อ อัน อันนี้อันนี้พันธุ์อะไรฮะเนี่ย ลูกใหญ่เชียว
ไม่ไม่ไม่ทราบอะไรค่ะไม่เป็นไรแล้วก็อันนี้ฝรั่งเอามาให้เมื่อเช้าค่ะ
ไอ้วางก่อนเดี๋ยวหนัก <laughs> เอาเอาเอา เอาไว้ตรง เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ
ค่ะอันนี้ฝรั่งเอามาตั้งแต่ตอนนี้
เดี๋ยวจะได้ลำเลียง ครับ ครับ
ค่ะอันนี้เอามะนาวอันนี้ของอาจารย์นะคะอันนี้ของเจ๊อ๊อดนะคะ
ฮะฮะ เจ๊อ๊อดเขาจะได้ไปทำกับข้าว
ค่ะเขาทำกับข้าวเผื่อเขาไปยำไปอะไรค่ะ
<laughs> ใช่ ฮะ ฮะ
ค่ะแล้วข้าวต้มก็แม่กับอาจารย์มอง
ไม่ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เลย ไม่ได้เอาอย่างหม้ออุ่นมา
ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยดีแล้วเดี๋ยวก็ทานแล้วครับ
เอาหม้อแบบนี้
เดี๋ยวก็ทานแล้ว
ค่ะค่ะ อย่างนั้นก็อืมก็ขอส่งอาจารย์ตรงนี้เลยนะคะ
นี่ ครับครับ อย่าเพิ่งส่ง เดี๋ยวผมเอาตังค่าใช้จ่ายให้ก่อน <laughs> ครับ
เอาไม่เป็นไรค่ะให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรัง
คร บ
เออให้น้องน่ะก็แข็งแรงให้ทุกคนแข็งแรง
ครับ
เออให้เจริญด้วยหน้าที่การงานการเงินนะคะเดินทางไปทางไหนเพราะว่าไปบ่อยก็ให้ปลอดภัยนะคะ
ฮะ ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ให้คุณป้ารุนนะ แข็งแรงนะมีความสดใส
ค่ะค่ะ
สุขภาพ
ค่ะ
สมบูรณ์แข็งแรงมา ก็เห็นความสดใสของป้ารุนอยู่ตลอด
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ ดีครับ ป้าไปแล้ว อืม
น้องเดี๋ยวเอาไว้จะติดตามดูอาจารย์
ขอบคุณครับ
ใหม่ค่ะ
ติด กดติดตามไว้กด
แล้วเมื่อไรจะไปไปไปนั่งเขาอีกทีแต่วันนี้วันนี้ก็วันนี้ก็ไปอาทิตย์ไหมที่เจอกันวันนี้
ใช่ใช่ใช่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้
ตามดูไปเรื่อยๆฮะมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวครับครับ
ค่ะจะได้ติดตาม ค่ะจะได้ติดตามตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ครับครับ
ก็จะดูอาจารย์
ใช่ เท่าที่คุยกันเมื่อคืนกับ เอฟ ซี ตัวยงอยู่แล้ว <laughs> ดูรู้ รู้หมดครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะติดตามที่อาจารย์ไปเจอกันนะ
ครับ ขอบคุณครับ
งั้นแค่นี้ก่อนนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม มาเมื่อไหร่ป้ารุนก็น่ารักฮะ มี ลัมโบกินี่คู่ใจคันหนึ่งอะขับไปทั่ว <laughs> เนี่ย ป้ารุนก็น่ารักอัธยาศัยไมตรีดีแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ มาก็โทรหาป้ารุนได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมเอาเบอร์ห้อยไว้ตรงนี้แล้วกัน เผื่อใครจะติดต่อจองบ้านพัก มาดูบรรยากาศ ยามเช้าฮะ ครูตั๊กกับพี่โดยังแต่งเนื้อแต่งตัวกันอยู่ในห้อง เดี๋ยวมาทานข้าวต้มแล้วก็ออกไปซื้อปลา เพราะว่าวันนี้เรามีโปรแกรมที่ผมต้องรีบกลับอะ ปกติจะนั่งอยู่ ปกติมาอย่างเงี้ยจะนั่งอยู่จน เรียกว่านั่งจนจนจนแดดร้อนน่ะ เพราะว่าบรรยากาศดี แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวคงต้องรีบไป เพราะว่านัดทานข้าวกลางวันกับแก๊งเจ๊อ๊อดนะ จะมีใครบ้างเพื่อนๆติดตามคลิปถัดๆไปนะฮะ แล้วก็มีคุณหมอด้วย มีคุณหมอมาด้วย อืม อ่ะ นี่ฮะ มื้อเช้า มื้อเช้าของที่นี่ก็จะมีข้าวต้ม นี่ นี่ข้าวต้มหมูสับ แบบที่พี่โดโด้ชอบไม่ชอบไม่แน่ใจ แต่ว่าพี่โดโด้จะชอบข้าวเละหน่อยนะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองตักขึ้นมาดู ข้าวต้มนะฮะ แล้วก็มีไข่ ไข่ลวกมาให้ ไข่ลวกหรือไข่ต้มเนี่ย อ่า เครื่องปรุง อันนี้ก็กระเทียม พริกไทย แล้วก็นมเปรี้ยว อ่า เดี๋ยวมาทานข้าวกันครับ นู่นฮะ ป้าลุน นี่ อัธยาศัย เป็นทุกอย่าง เป็นผู้จัดการ เป็นพนักงาน เป็นเจ้าของ เป็นพนักงานต้อนรับนู่น เสียงแจ้วแจ้วไปคุยกับลูกค้าอยู่บ้านนู้นละ มีการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะ อืม เก่งมากฮะ ผมว่าที่พัก ถ้าอัธยาศัยแบบนี้อ่ะ ยังไงลูกค้าก็ติดฮะ อืม ผมก็เลยเปิดกล้องให้เพื่อนๆ เวลาพูดคุยกับป้ารุนนะ ให้ทุกท่านได้เห็นได้ซึมซับถึงความมีน้ำใสใจจริง มีอัธยาศัยไมตรีของป้ารุนเนี่ย ของในสวนเนี่ย ปลูกไว้ จะเรียกว่าแทบจะไม่ได้ไม่ได้ขายมั้ง เอามาเป็นสมนาคุณลูกค้า ดูแลดุจดังญาติมิตร พอมาแล้วก็ตอนกลับก็จะมีของฝากกลับไปทุกครั้ง
เดี๋ยวไปขึ้นทางด่วน เดี๋ยวไปขึ้นทางด่วน
ถ้าเพื่อนๆดูคลิปเก่าก็จะเห็นนะ พวกผมป้าออส
ป้าออส
เจออส เจหน่อยไปลุยสวนผลไม้ของป้ารุน
เจ๊หน่อย ร้านเจ๊ทอง
คราวที่แล้วก็ไปเก็บเอาชมพู่เนาะ
นี่นะ
เนี่ยพี่โดมานั่งคอยกินข้าวคุณแม่ โดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หันมาทางนี้
สวัสดีครับ
เมื่อคืนนอนสบายไหม
อนุสาวรีย์ชัยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เขาไปทำอะไรกันนะที่นั่นน่ะ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เขาไปทำอะไรกัน โดโด โดโดดูข่าวใน YouTube เหรอ
อื ม
ฟีดข่าวขึ้นมา
ลง อัน
ฮะ คนเขาไปทำอะไรกัน เขาไปประอะไร ไปประท้วง
ไปประท้วง
ไปปราศัย
กระต่าย
เดี๋ยวกินข้าวต้มนะ รอคุณแม่แป๊บหนึ่ง
ใช้ตามหมออืม
อืม มาแล้วพี่โด คุณแม่มาแล้ว
มะนาวเหรอนะคุณ
มะนาว
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้ารุนเอามาให้
ป้ารุนมาให้
มารุนมาให้
อืม
ให้เยอะแยะเลย
ใช่ อ่ะ ลูกคอยอยู่ คุณแม่ตักข้าวต้ม
หน้าตาดีๆก็ต้มกินกัน
แล้วข้าวต้มให้ พี่โดทาน
อืมพี่โดชอบมากเลยนะข้าวต้ม
เออ
อืม
เออ
ข้าวต้มข้าวต้มแบบนี้พี่โดชอบ ปลาให้เยอะแยะเลย
เธอเดี๋ยวฉันจริงๆ
อืม
ป้าแกก็ห่วงเดินมากลัวจะไม่ร้อน
โอ้โห
อืมแล้วตักยิ้มแล้ว
อืม
โอ้
พี่โดยิ้มแล้ว
ย อบเออ
อืม
บางคราก็ยัง
เดี๋ยวแม่เอานี่มาตั้งตรงนี้ดีกว่านะ
มอง
เดี๋ยวเลื่อนเลื่อนมาไว้ตรงกลางเลยครับ
อืม
อ่าไป
พี่โด
แต่คุณแม่จะไม่มีเก้าอี้นั่ง
โอ้ ยทำนี่
ไม่เป็นไร
เออตัวนี้ตัวนี้นี่เอาตัวนี้นั่งตัวนี้
เอออืม
อ่าข้าวต้มอยู่นี่ครับ
อืม โอเค
เดี๋ยวทานข้าวต้มกัน
ดู ไปดู อืมขึ้นเขาเพราะ
แดดออกแล้ว
จะไปอืม อืม มันจะไปสิงห์บุรีชัยนาท อืม ไปเลย
โดบอกจะไปสังขบุรี
พี่โด
ไปว่านะ
หอมๆเลยครับข้าวต้ม
อืม เธอเธอเลือกได้ได้เธอสาระเธอเริ่ม
น่าทานมากครับ
เริ่ม ใช่
สั่นเลย
มาแล้ว
เดี๋ยว อืม
ไข่ต้ม
ไข่ต้มหรือไข่ลวก
เป็นไข่ต้มไม่ต้องใส่หรอกถ้าเป็นไข่ต้มเดี๋ยวค่อยแกะทาน
เออ
ไข่
เจ๊ออสเนี่ยเนาะครับ
อืม พี่โดอ่ะกินเลยลูก ใส่แล้ว
แล้ว
พี่โดกินไหมครับ
เอ้ย
ลูกอ่ะ
เพื่อนๆมาทานข้าวต้มกันครับ
พี่โดครับ
อืม อืม
แม่จะกิน
แฟน
ไข่ต้มพี่โดหันมา
หันไป
โอ้เก่งฉลาดนี่นา
หันมา
แม่กินไข่ต้ม อืมเก่งเก่ง
ข้าวต้มชาวบ้าน แต่ทำด้วยความจริงใจ
อืม
และใส่น้ำจิตน้ำใจลงไปมันก็จะอร่อย กว่าปกตินะฮะ
อืม ตั้งแต่
ไม่ใส่ข้าวต้มใช่ไหม
อร่อยกว่าไปทานตามโรงแรมหรูๆหราๆนะ
อืม อร่อยมากอืม อืม
ป้าแกน่ารักนะ
อืม
กินน้ำ
มาแต่เช้า
กินขนมกินนม
เป็นห่วงเป็นใย
นม
อืมเดี๋ยวไป
อ่ะที่กาแฟอืม
เดี๋ยวพาไป
แต่เราไปซื้อปลาอยู่
ซื้อปลาตรงหน้าเขื่อน วันนี้ผมกับพี่โดใส่เสื้อ ลายสักยันต์นะฮะเพื่อน ลงอักขระเรียบร้อย
นะอืม
ก็ใครสนใจ บริษัททอรุ่งอรุณ
กำลังทำเลย พอ
เขาก็ ทำเสื้อ ในแบรนด์ Rock Eagle นะ
อืม
แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนหลักของ ช่องโดโด้ด้วย จิ้มกับกระเทียมเจียว
อืมอร่อยนะ
อืม
มีแต่เตอมีแต่เตอ อืม
อืมอร่อย
อืม
อืมชนะกับข้าวอีกนะ
เพื่อนๆกดลิงก์เข้าไปอุดหนุนได้นะครับน้องโดโด้ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะ
คั่ว
แกง
อืม อืม อืม
อืม
อืม อืม
เต็มนะเนี่ยคุณ
ครับ
เนาะ
อืม
เต็ม ป้าลุนขับรถไปนู่นแล้ว
อืม
นี่ไงรถ
นี่เนาะ
ลัมโบกินี่ของแก
แค่คน
อืม
แข็งแรง
งานสายปู
แกอายุเท่าไหร่ไม่รู้เคยถามไหม
ข้าวผัดปู
เจ็ดสิบ
อืมแข็งแรงอ่ะ
ปู
ยิ้มแย้มแจ่มใสมีจิตใจดีก็
ผัดปู ปู
อายุยืนเนาะ
กินนมกินนม ไปกินนมกินแค่กาแฟ
ครับโอเคครับ
เคยไปหลายๆแห่ง
มา
เราเรียกว่าแทบจะไปทั่ว
เรียกอะไร มา
ประเทศแล้ว
ตาไปซื้อเหล้า
ก็เจอหลากหลายเนาะ แต่เราก็ชอบพักแบบที่เจ้าของดูแล กันเองอะไรแบบเนี้ย
ฟัง
บางครั้งก็ไปเจอเจ้าของดูแลกันเองแต่ว่า บางทีบางเจ้าก็ไปเจอที่
ที่ตากก็น่ารัก
ใช่
ที่ตากก็น่ารัก
อย่างที่ตากอ่ะก็กำแพงเพชรน่ะก็น่ารัก
อืม
ที่ตราดไม่ใช่ตากที่ตราด ของลุงป้าร้านบิ๊กเฮาส์เนาะ แล้วก็กำแพงเพชรที่เรือนไทยก็น่ารัก แต่บางทีเราก็เจอหลายๆแห่งที่เจ้าของมาแต่ว่า ค่อนข้างจะ อะไรนะไม่ไม่ไม่
ที่นครสวรรค์ก็น่ารัก
ไม่เอื้ออาทรต่อลูกค้าเท่าไหร่ ก็มีก็เจอเนาะ
โอ้ที่นั้นน่ะไม่นั่นเลย ไม่
<laughs> ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
อืม
ได้เจอ
ไล่ลูกค้าออกก่อนเวลา
อืม
เนี่ย
อืม
อย่างเนี้ยเราเราลืมปิดไฟเนี่ยไปเจอบางแห่งเขาช่วยปิดไฟด้วยค่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งก็ถูกต้องแหละประหยัดแหละว่า
อืม
ให้ให้เห็นนะนี่ป้าป้ารุนแกไม่พูดสักคำนะเดี๋ยวเราช่วยปิดให้แกหน่อยนะ
อืมอืม
น่ารัก
โอ้ อืม
ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆถาม ราคาเท่าไหร่อะไรแบบไหนเนี่ย
อืม
มันอยู่เป็นช่วงเป็นจังหวะเป็นจำนวนคนนะมีการคิดหลายแบบ
อืม
ตอนนี้ของเราเนี่ยมาแต่ละครั้งไม่เหมือนกันสักครั้งหนึ่ง บางทีป้ารุนก็ลดให้บางทีป้ารุนก็
นะ
ไม่เป็นไรวันนี้
อืม อืม
จะให้ของ
เอาไหน
ของขวัญน้องโดโด้จะไม่เอาตังค์แต่ว่าเราจะไม่ยอม
อืมตัวตัก
ก็เลยบอกไม่ได้บางที
อืม
ไม่
แต่มาตรฐานของแกเนี่ยหลังละเจ็ดร้อย
อืมอย่างละเจ็ดร้อยใช่ไหมไม่แพง
อืม มาตรฐานก็คือสองคนน่ะเจ็ดร้อย
โดโดเดี๋ยวให้แม่ตักให้อีก
เดี๋ยวแม่ตักให้นะครับ
โทษให้แม่ตักให้อีกไม่ยังมีเยอะ
ใช่อืม
มาเดี๋ยวแม่ตักให้มา
ให้แม่ตักให้อีก
เอาเขาว่า เอามา
อย่าให้เยอะ เหลือเฟือ
หมูเฟือ
ขอเพิ่มก็ได้
ลาค่ะ
บางแห่งอาหารเช้าเราก็ไม่ได้
อืม
นั่นมากนะแต่ว่าให้ถ้วยเดียวจบถ้วยเดียวจบอะไรอย่างเงี้ย
อืมมา
อย่างที่ผมพูดไงบางทีถ้าใส่น้ำจิตน้ำใจลงไปอย่างเงี้ยมันก็อร่อยนะแต่บางทีพอเราถึงจะอร่อยแต่ว่ารู้ว่า
เดี๋ยวนะใช่ปะ เปิดเพลง โอ้ มา
ทำเพื่อให้เหมือนกับ เอ่อให้ตามสิทธิ์ของคุณ หนึ่งชาม จบอะไรอย่างเงี้ย
มาใช่ปะ
คุณขอเติมนิดเดียวเติมน้ำส้มนิดนึง โอเค
อืม อืม
นั่งกินอย่างนี้มันสบายๆบรรยากาศ
อืมอื
ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ชมวิวไป มาวันนี้น้องช้างไม่มาเห็นบอกว่า
ไม่สบาย
ไม่สบาย มาเขาก็จะมาอยู่แถวๆตรงนู้นฮะ
อืมหันนี้
ออกนอกเขตไม่เคยเข้ามาจนถึงในนี้หรอก อยู่นู่นน่ะ ชายป่าแถวๆตรงนู้น แต่ตัวเขาใหญ่เราก็จะเห็นตัวเขา ช้างป่าจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคุณ
มันจะใหญ่
จะไม่ใช่ดำอืมช้างบ้านพี่เราเห็นจะเป็นตัวดำๆแต่ว่าช้างป่าเนี่ยสังเกตคือจะไม่มีโซ่ไม่มีอะไรคล้องนะฮะ แล้วก็ตัวเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะ
แสง เออแต่แซมน่ารัก
อร่อยมาก
อืม
เสื้อของรอยเกิลเขามีหลายแบบ มีดีไซน์สวยงามนะฮะ เป็นเรืองแสงก็มี อร่อยมาก ชุดครูตั๊กสิ มี เอฟ ซี บอกว่า
อืม
ให้ถ่ายครูตั๊กแต่งตัว นี่จะเป็น นางแบบ ประจำคลิปใช่ไหม เอฟ ซี จะถามอยู่เรื่อยใช่ไหมว่า ซื้อที่ไหน
อืม
อันนี้ซื้อมาจากอุดร
อืมอืม อืมอืม
อืม
ซื้อมาจากอุดร
ไหนหันหลังนี่มันมันเป็นมีเออมีหางเหรอ
อ่าซื้อมาจากอุดร
มันเป็นหางหรือไงข้างหลังน่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวผมหา ที่ซื้อให้นะฮะ ใส่ลิงก์เอาไว้ ใส่ลิงก์ไว้ในคลิปเนี่ย เพื่อนๆก็กด เข้าไปเลือกหา ถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปในลิงก์ของ ช่องโดโด้พาเที่ยวเข้าไปใน Shopee นะฮะ
ซื้อบ้านนาขาอุดร
อืม
เพจบ้านนาขา
อืม
ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้ออะไรผ่านจากหน้าช่องไปเนี่ย อาจจะไม่ใช่สินค้าที่เรานำเสนอ แต่ถ้ากดซื้ออะไรโดยผ่านหน้าช่องของเราไปก็ โดโด้ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเนาะ
อืม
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 ก็อิ่มยังครับเดี๋ยวกินนมเปรี้ยว
ก็เปิดน้ำให้แม่หน่อยแม่
อืม
มือมันลื่น
เราแข็งแรงแล้วเดี๋ยวนี้
โอเค
อืม
เก่งมาก
เห็นไหม
อ่า
ก็ชอบมาก
ค่ะค่ะเอาหลังนี้นะมันถนัดกว่า
ได้ค่ะเดี๋ยวก็ขดเพื่อนเพื่อนมาด้วย
ค่ะค่ะเอาหลังนี้เหมือนเดิมนะคะจะได้เข้าพักเราค่ะวันที่มาค่ะ
ค่ะ
ครูตั๊กบอกจะมาอีก
จะมาอีก
ดีใจซึ้งใจมากอ่ะที่
ค่ะ
ฮะ
สองคนไม่ลืมอุตส่าห์มาหาป้าเนี่ย
ค่ะมาถ้าหนูประทับใจหนูก็ไปอย่างเช่นตราดหนูก็ไปกำแพงเพชรหนูก็ไปเป็น
เออ
เอฟ ซี ด้วยเป็นอะไรด้วยคือแบบว่าประทับใจเจ้าของแล้วก็บริการดีมาก
หมุนให้ดูบรรยากาศฮะ
เคยยากเลยนะ เนาะ
อืม
สบายป้าก็ยังสวยเห
ขอบคุณมาก
ป้ารุณโฆษโฆษณาไล่ตัวเองอีกทีนึงอ่า
อ่าแล้วโฆษณาไล่ตัวเองก่อนป้า
อ่าตอนท้ายคลิปไล่นี้คือไล่
ค่ะ ไร่อรุณแคมป์แอนด์โฮมนะคะค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดเก้าห้าหนึ่งสี่ห้าห้าสี่หกค่ะ
อ่าสนนราคาคนจะมาทำอะไรได้มั่งยังไง
อ๋อก็มีปิ้งย่าง
มีหมูกระทะ
เอ่อ มีหมูกระทะก็ก็มีปิ้งย่างนะคะแล้วแต่เอาเตรียมวัตถุดิบมาเครื่องใช้อะไรมีหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สั่งได้ อ่าอ่า มีเตากงเตาแก๊สเนอะอย่างที่เคยเห็นคลิปที่แล้ว
มีทุกอย่างค่ะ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 
เอ่อมากางเต็นท์ก็ได้
กางเต็นท์ก็ได้ค่ะ
แล้วก็บ้านอย่างนี้สนนราคายังไงนะฮะ
อ๋อหลังนี้แบบทั่วๆไปก็พันพันสองพันสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะค่ะ
อ่าอย่างนี้นะอันนี้แล้วก็อันอันที่ผมนอนก็
ค่ะ อันนี้ก็พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ค่ะหนึ่งพัน
อ่า
บ้านนู้นนะป้า
อันนู้นก็พันห้าไปหาพันแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนู้น อันนู้นนอนได้กี่คน
หกคนถึงเจ็ดคนค่ะ
อันนู้นหกคนอัน
ค่ะ
แล้วบ้านเรือนไทยนะคะ
นี้ อันนี้
ไม่ถึงกับเรือนไทยเขาเรียกบ้านไม้อันนั้นนอนสองคนจริงๆแปดร้อยค่ะแปดร้อยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันเนี้ย
อันอันนี้เท่าไหร่นะราคาอ่าอ่า
เมื่อกี้พันพันสองอะค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็
หนึ่งพันค่ะ
อ่าตรงตรงนู้นก็ยังเป็นที่ของเราอยู่ที่กางเต็นท์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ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 กางเต็นท์ค่ะ
แล้วก็ log home เนาะเป็นบ้านไม้
ค่ะบ้านไม้
บ้านไม้คิดยังไงครับ
แปดร้อยค่ะ
เห็นมีบ่อน้ำมีเรือให้เล่นได้
ได้ค่ะที่เล่นเด็ก
เล่นได้ ใช่
เหมาะสำหรับเด็กๆเด็กๆจะโดดน้ำเล่น
เด็กๆเรือเป็ด
เรือเป็ดแล้วโดดน้ำเล่นพายเรือเล่นเด็กๆอ่ะแบบ
อืม
ผู้ปกครองพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะไม่ไม่ได้
ครับ ใช่
น้ำไม่น้ำน้ำไม่ลึก
อันตราย
อืม
มาก
ไม่ลึกมากแล้วมีชูชีพให้เล่นพ่อแม่ก็นั่งดูลูกเล่นน้ำอะไรเงี้ยได้อยู่ค่ะเด็กๆชอบเล่น
ฮะ พื้นที่ที่เห็นนี่กางเต็นท์ได้หมด
ได้ค่ะ
อ๋อตรงนั้นมีห้องน้ำรวมเนาะมีห้องน้ำรวม
ค่ะ ค่ะ มีช้างดูเป็นบางครั้งคราวไม่ได้มาไม่ได้มี
<laughs> บางบางทีเขามามาจองบ้านด้วยแล้วก็กางเต็นท์รอบๆบ้านก็ได้
ค่ะได้
เต็นท์คิดยังไง
เต็นท์ถ้าเต็นท์ที่ที่พักเอาเต็นท์มาเองค่าค่าคนพักคนละร้อยบาทค่ะ
เอาเต็นท์มาเองเอามาเอง คนละร้อยบาทเท่านั้น
ค่ะคนละร้อยบาท
แล้วถ้าเกิดมาขอให้ป้ากางให้มีเต็นท์ให้
เอ่อ ชุดหนึ่งสองคนก็หนึ่งเต็นท์นะห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ค่ะห้าร้อยบาทก็มี
อ่า ห้าร้อยบาทนี่มีอาหารเช้ามีอะไรไหมไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มีอาหารมีแต่เครื่องใช้เช่นปลั๊กไฟพัดลมอะไรให้ค่ะค่ะค่ะ
อืม อ่า เราให้ได้เนาะ
แล้วนอกนั้นก็มีพร้อมไม่ผ้าห่มหมอนแล้วก็มีปกติ
ใช่ใช่ เบอร์โทรศัพท์
ก็ศูนย์แปดเก้าห้าหนึ่งสี่ห้าห้าสี่หกค่ะ
ครับน่ารักมากครับป้ารุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีอาจารย์สวัสดีอาจารย์
มาเมื่อไหร่ก็ประทับใจ
ดีค่
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ะ หาถ่ายรูปก่อน
อ่ะมาถ่ายรูป นางแบบจะเตะท่าถ่ายรูป
อ๋อเขาก็นางแบบเนี่ยเขาสวยงามค่ะ
<laughs>
<laughs> จะถ่ายเอาเขานะคะ
ค่ะเขาสวยงาม
กางเกงนี่เขาเรียกกางเกงทรงแมวเปล่าทรงแมวทรงมงอะไรเปล่า กางเกงเนี่ย แล้วเสื้อเป็นผ้าอะไรอ่ะคุณตั๊ก
ผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายค่ะ <laughs>
ผ้าฝ้าย ทางเหนือเนาะใช่ไหม
อ่าผ้าฝ้ายทางอีสานค่ะ
อันนี้ผ้าอ่าชุดชุดทางอีสานกางเกงก็
อีสานเช้า
แต่ว่าเวลา search หาเขาเห็นเนี่ยกางเกงม้งแต่ถ้าอีสานเขาจะเรียกเป็นกางเกงอะไร
<laughs> ไม่ค่ะ
ทรงอย่างเงี้ยเขาเรียกทรงอะไร
ใช่ กางเกงอะไรล่ะ ผ้าเขาเรียกว่าผ้า สโลง
อืม
นะป้าเนาะผ้าสโลงผ้าสโลง
ไป
อันนี้ <laughs> แล้วตอนคุณจะถ่ายตรงชิงช้า
อ่ะ มา เห็นชิงช้าไม่ได้ เฮโดขึ้นรถไปแล้วฮะ
น้องโดโด้อยู่ในรถแล้ว
อ่า
แล้วกันนะ
เดี๋ยวกางเกงขาด
ไม่ใช่มัน
ไป
แล้วก็อย่างนี้ก็เชิญไปกัน เอาขาไว้ก่อน
โอเค
เอาให้เห็นเขานะเห็นไหม
เห็น
ทางโน้นน่ะเอาเขาด้วยทางโน้น คุณเอาตรงนี้เดินถ่ายตรงนี้เลย
ไหนลองพูดแบบในคลิปดิ ถ้าเธอเป๊ะ ฉันจะเป๊ะกว่า ลองพูดสิ
ถ้าเธอเป๊ะฉันจะเป๊ะกว่า
อืม พูดดังๆ พูดภาษาอีสาน <laughs> ถ่ายยัง ถ่ายแล้ว ถ่ายมากเปลืองฟิล์ม ไปครับ ขึ้นรถ งั้นก็อำลาสถานที่เนาะ ไร่อรุณ แคมป์แอนด์โฮม นี่ รถลัมโบป้า บ๊ายบาย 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 <laughs> ไปแล้ว แลมโบกินี่ คันเก่ง แอง
จ้าบ๊ายบายโอกาสหน้ามาใหม่นะคะ
The mouse ran up the clock.
เจอกันคลิปต่อไปครับพี่โดสวัสดีครับ
ไปครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
กัน
ไปกันต่อ
Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear stopped by the Clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six, oh fiddle six. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. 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 Hickory dickory dock.
ถ้าเธอเป๊ะฉันจะเป๊ะกว่า